ค่ะ ก็ตอนนี้ใน พบกับช่อง ภู ภีมพัฒน์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมหนอนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เอาเป็นเวลาคูณสอง นี่ฉันจะกินเริ่มจากการกินอาหารก่อนนะคะ กินกินอ้าย เจ้านี่มันทำฉัน ได้ค่ะ อันนี้มีมีน้องของเรามาด้วยชื่อว่าน้องภูภูส่งเสียงหน่อย
ว่าไงครับ สวัสดี
ว่าไงค่ะ สวัสดีค่ะ
มาค่ะตัวนั้นเมื่อกี้มันทำเราใช่ไหม ไหน อ่า อยู่ในอันดับแรกๆเลยเหรอ ตับเราเลย มาแล้วฉันเกิดใหม่แล้ว ของฟรีนี่มันอร่อยจริงๆเลยเนอะว่าไหม โอ้ยเดี๋ยวกินยา สองทางก่อนอุ้ยมีศัตรูอยู่ แล้วฉันได้อาหารคูณห้าเลยนะ ฉันยังไม่หายแค้นในตัวนั้นเลยที่มันทำฉัน ฉันเอามันก่อนละกัน ช้า ไม่นะ ขวางหน้ามัน โอ้ยทำไมไม่ตาย เจ้าบ้านี่มันตายยากจริงๆ สองตัวนี้นี่มันตายยากยากนี่ไง ไงล่ะ
เจอมือโปรสักหน่อย
มันแย่งอาหารฉันใช่ไหม ต้องจัดการซะ เฮ้ยมีสิทธิ์อะไรมาแย่งอาหารฉัน เกือบจะตายแล้ว นี่ไงฆ่าได้หนึ่งตัว มีสิทธิ์อะไรมาแย่งอาหารฉันนะ เออลืมบอกไปวันนี้จะมาทำ challenge ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตายนะคะ โอเคเราต้องเล่นอย่างระมัดระวัง เราต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตายได้ โอเค เล่นอย่างระมัดระวัง เล่นอย่างระมัดระวังนะคะ เออ
ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็เลย
ไม่น่าพูดเลย เอาใหม่ เอาใหม่ มีโอกาสหลายหลายพันล้านรอบ ฉันเจอของฟรีอีกแล้ว
พอดีเลยนะเนี่ย
ประเทศไทยมันช่าง
ร้อนจริงๆ ตั้งตั้งตั้ง
ใช่ ฉันเก็บตังค์
บวกห้าร้อยเลยเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไง
โอ้
บอกแล้ว ไอ้ตัวนี้ แกมีสิทธิ์อะไรมาแย่งฉันฮะ มีสิทธิ์อะไรมาแย่งฉัน
ต้องเจอมือโปรสักหน่อย
ใช่แล้ว มีสิทธิ์อะไรไม่ทราบที่มาแย่งฉันอีตัวนี้เหรอ ชอบทำลับๆล่อๆนะแกเนี่ย เราห้ามตายเราห้ามตาย มันต้องตายแต่เราไม่ตาย เพราะเราคือ
คุณกินยาคุณกินยาเพิ่มสองร้อยเอง
ราชาโป ใช่ไหมเราสามารถพันมันได้นะถ้าตัวเรายาวนี่ไงนี่ไง
แต่เราไม่สามารถผ่านมันได้เพราะว่าตัวเราไม่ยาวพอ
ก็ตัวเรายาวอยู่นี่ไงแต่ว่ามันน่ะไม่ยอมหดตัว
นี่ไงมัน
เฮ้ยเกือบตายแล้วเมื่อกี้ เขาอะ
มีคนเกิดใหม่มีคนเกิดใหม่
เราอะเกือบตาย ไม่เต็มจอไง มาวนเวียนอะไรตรงนี้จ๊ะ ตัวนี้วอนตายแล้วเนี่ยดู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 มันทำท่า อืม ต้องเจอระดับหราหน่อยซะแล้ว
ระดับเซียน
ฉันจะต้องเอามันให้ได้นั่นไง
ที่รู้ไปของมัน นั่นไง
ฉันว่าแล้วมันต้องตายฮ่า แกมาแย่งอาหารฉันฉันจะไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอก เราจะต้อง วันนี้จะพยายามทำคลิปแค่ ประมาณสิบห้านาทีพอนะเดี๋ยวมันจะยาวเกิน
ก็ยาวเกินไปนะ
น้องๆคนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าเราได้โล่มาแล้วเราก็จะมาบอกเพื่อนๆให้นะ แย่งอาหารฉันอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามสี่ร้อยคนด้วยนะคะ
สี่ร้อยกว่าครับ
ใช่สี่ร้อยกว่า
แป๊บเดียวเกือบ
เราสัญญาว่าจะทำคลิปให้ดีที่สุด
แป๊บเดียวเกือบห้าร้อยแล้ว
ใช่แล้ว การดูหกหมื่นนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ
เยอะเท่าจังหวัดเราเลยนะ
หกหมื่นคนนี่โอ้โห ช่องอื่นคนดูยังไม่ถึงหกหมื่นคนเลยบางช่องนะที่คิดแคสเกมแบบเราความพยายามแบบเรา อันนี้เรามีความพยายามมากอะ แบบว่า
เฮ้ยม้วนม้วนม้วน
มันบอกอ้าวแล้วทำไงล่ะโดนม้วนซะแล้ว ไม่กินยา
ออกไม่ได้ นี่ตัวนั้นไงที่มันฆ่าเราหรือเปล่า เฮ้ยมันจะตายแล้ว
เป็นไงล่ะ
อืม
ยอมตายซะเถอะ โอ้โหใช้ตัวอย่างบิ๊กเลย
อย่างบิ๊ก
ยืนดับที่แปดว้าย อย่ามาวนเวียนกับฉันสิ
ไปหาตัวบิ๊กกันไหม
ว้าวเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยกินยานั้นนี่กิน
วิเรา มันมันเพิ่มมุมมองแล้วก็เพิ่มอาหารให้เราด้วย
มันขยายไง
อืม ยายานั้นยานั้นคือยานั้นเพิ่มห้าร้อยโอ้โหแย่งเราอีกแล้ว
เพิ่มว่ามีศัตรูตายไง แย่งฉันตีนะ
เดี๋ยว ต้องงั้นแหละ
แย่งฉันดีนะ
ไอ้ผอมไอ้ผอมไอ้ผอม มันชื่อไอ้ผอม
พร้อมไอ้พร้อม
นะไอ้ผอมต้องแรงดีเต็มเลย เราใหญ่สุดแล้ว
ไอ้ ไอ้กระจอก ว้าวอาหารฟรีอาหารฟรี
มันแย่งเรามันแย่งเรา
แกนี่มาแย่งฉันได้ไงล่ะฮะ ฉันคิด อุ้ยเกือบตายแล้วดีฉันมีสติ
ไม่
พันเลย
พันเลย
พันเลย บอกแล้ว
ไม่มีทางออกแกยอมตายซะ
เมื่อกี้ใคร เออ
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เออเออแป๊บนึง
อ้าก็ออกไม่ได้อยู่ดี
บอกว่าฉันขอยอมตาย
อ้า
เออ
งูงูฉันคือฉันไม่ใช่หนู
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ตั้งใจพันแกนะฉันจะดูว่าตัวฉันยาวเท่าไหร่ ฉันไม่ได้ผิดนะ
ตัวเรายาวมากจนยาวเท่าประเทศอื่นเลย
ฉันแค่อยากดูว่าตัวฉันยาวเท่าไหร่ฉันไม่ได้ตั้งใจพันแกนะ
ฉันไม่ใช่หนอนแล้ว
อาหารแต่
ไม่เราไม่สนใจอาหารทั้งนั้นแหละเราสนใจแต่ตัวนี้
สนใจตัวนี้ เออมันอยู่ข้างหน้าเองนะโอ้ยไม่ไม่
ตัวนี้อุ๊ย ของฟรีของฟรี
เออ โอ้ยไม่เอามันแยงเลยบอกฉันแล้วแกอย่ามาห้าว
นี่ไง นี่อาหารฟรี
ถ้าเพื่อนๆเจอเราในเกมหนอนก็ตัวใหญ่มันเริ่มอันนี้ช้าลงว่ะ
เป็นอุ๊ยตาย
มันเริ่มแบบ
ของฟรีต้องดีนะ
น่ะแย่งอาหารฉันอีก แกต้องเจอนี่นะไอ้หนู
อ้าวตาย
ใครตายยังไม่ได้ตายเลย
เอาละ
นั่นโดนม้วนแล้วไง ภูมันโดนม้วนแล้ว บอกแล้วอย่ามาแย่งอาหารฉัน ใครกล้าดีมาแย่งอาหารฉันต้องโดนอย่างนี้แหละ
ก็ค่อยดีโอเคปิดประตูเลย เมื่อกี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงดังไปก่อนนะ
ยังไงล่ะ บังอาจดิกล้าดียังไงมาแย่งอาหารฉัน
แปดนาทีแล้วจะจะสิบห้านาทีแล้ว
เดี๋ยวต้องเราก็ตัดต่อด้วยไงภู ต้องลบคำที่ออกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงล่ะ แค่ยอมตายซะเถอะไอ้บ้าอุ้ย อะไรมันมาเกิดข้างๆฉันเนี่ย อือหือ
เฮ้ยมันตายมีคนตาย ตาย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 
ตัวนี้บอก กูจิวแล้ว ปล่อยฉันไปซะดีๆปล่อยมันไหม
ไม่
ไม่มันแย่งอาหารฉัน ทำไมฉันได้กินแค่นิดเดียวเนี่ย
กิน ตัวเล็กนิดเดียวแต่มีอาหารเสริมเยอะ
ทำไมมันเดินช้าขนาด อุ้ยตัวบิ๊กพอๆกันแต่ฉันใหญ่กว่าโทษที อะฮิฮิฮิ
อืมก็ใหญ่เท่าๆกันเลย
พี่ใหญ่กว่า
อ้าว ทำไมตายอ่ะ
โอ้ my god ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็ขอลาไปก่อนยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลย
สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆใช่
ไป cast เกมต่อใน part หน้า
อยากให้ cast เกมอะไรก็คอมเมนต์
เกม คอมเมนต์มา
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าใครด่าเรานะ
ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กลับมาทำคลิปแล้วนะสำหรับคนดูที่รอนานมาหนึ่งปีนะคะ กลับมาทำคลิปแล้ว โอเค
มีหนอนงอนอยู่ด้วย
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวจะขยันลงคลิปทุกวันเลย
มีหนอนงอนอยู่ด้วย
บ๊ายบาย
เราเราจะลงทีละสองวัน
ใช่ รักคนดูนะคะ